สัญญาณจากลาสเวกัสมาแล้วครับ อันนี้ forty-five the six seven eight and welcome to and the welcome ว้าวไปก็เล่าเรื่อยเลยนะครับกลิ่นเกสรป่านะครับโดยพานพึ่งพงทซานประแดกนะครับมื้อนี้ก็น้องๆไม่มานะครับก็ทางใครทางมัน หังหนึ่งอยู่ต้น ต้นขี้เหล็กนะครับเออมูลเหล็กนะครับก็จะขึ้นต้นมะขามไปเมียนนะครับก็ ไม่มีคนคอยรับไม่มีคนคอยส่งนะครับมื้อนี้บินเดี่ยวนะครับเพราะว่าน้องๆก็มีคิวของน้องๆน้องๆก็ไปขึ้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับเออเวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะได้รับชมนะครับช่องกลิ่นเกสรป่าโดยพานพึ่งพงตาซานประแดกนะครับอ่ะเดี๋ยวสิพาไปชมพาไปชมว่ามันงามหรือมันงามนะครับน้ำสิมีบ่หังสีขาวบ่ปันใดก็ลองไปชมเบิ้งเด้อครับเด้อสักครู่สักครู่สักครู่ เอ้า บ่ทันได้กดเลยคือรู้ใจแท้โทรศัพท์ก็ได้นะครับหังใหญ่ๆอ่ะอยู่ต้นนั่นนี่ล่ะเห็นบ่นะครับขี้ข้านซูมนะครับเบิ้งเอาเบิ้งเอานะครับเที่ยที่เห็นเลขนะครับเอา เดี๋ยวที่ขึ้นไปอันปาดให้เบิ้งนะครับเด้อเออเดี๋ยวเที่ยก็จิอันเอาตัวนี้แหละขึ้นไปท้ายชัดๆเพราะว่ามันบ่มีคนมานำนะครับก็หังก็งามเติบอยู่นะครับน้ำที่มีบ่มีก็รุ่นกันอีกเที่ยนึงนะครับดอกสาบเสียก็ออกอยู่ นะครับฮอดผึ่งแล้วครับ ก็หังงามหัง งามเติบอยู่ เห็นบ่ผึ่งอยู่ตรงไหนล่ะผึ่ง เออ พุ่นนะนะครับ หังงามๆพุ่นนะนะครับเดี๋ยวก็แตกเลยมันจะเฮ็ดเล่นนะ นะครับเออจังไหนก็ฝากติดตามด้วยครับเด้อ ฝากเบิ้งแน่นะครับ งานผู้เฒ่านะครับ เออ เฮ็ดไปนะครับสนุกสนานเฮ็ดพอแต่อัน เขาเรียกว่า เฮ็ดพอเป็นอินเตอร์นะครับเออ อ่ะโอ้มุมนี่งามขนาดเลยโอ้นะครับหังก็บักใหญ่ แต่ว่าจักจิจังใดล่ะครับมันที่ขาวบ่ขาวมันที่มีน้ำมีนวลบ่อ่าครับเดี๋ยวปาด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 มาที่นี่ เบิ่งก่อน เอ้ยนะครับ อ่ะครับผมเดี๋ยวหาเหลี่ยมปาดก่อนเด้อครับจังไดก็ มัวแต่เอา the four the five the six seven and the walk เข้า walk เข้า พึ่งตอดป๊าบนะครับเอ้ย เก่งจริงก็อย่าใส่แม่หน้ากากนะเออถุงไม้ถุงมือก็อย่าใส่ขึ้นมาแลกน้ำข่อยโลดมันบอกแบบนี้ <laughs> โอ้ยบ่กล้าดอกครับย่านเจ็บย่านเจ็บอ่ะครับเดี๋ยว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 ผมที่ปาดก่อนครับเอออ่ะพอได้ค่าแกงอยู่ครับอืมแกงสองถุงก็เอาเนาะครับผมโอเคครับลูกจักอันครึ่งกิโลนี่แหละครับน้ำก็พอได้นะครับน้องๆขวดนั่นแหละเอา ว่าไปว่าไปนะนะครับ มันบ่มีคนทายให้นะครับเออ วางโทรศัพท์ก็วางบ่ได้นะครับเออเอา ครับผมอ่ะเด้อก็เบิ่งซ้ำนี่เลยวะเนาะงามเติบอยู่ครับปาดมาใส่มือไว้ละนะครับเหลือหัวน้ำนั่นท่านได้ปาดเลย นะครับใส่ย่ามก็ได้โยงลงนะครับเนาะเออเอา งามงามงามพอได้อยู่ครับนี่เอา สองสามร้อยบ่ขาดดอกหังก็ได้นะครับงามเตือบอ่อนๆหนังฟ้าหนังฟ้าครับ อ่า the forty five the six seven and the welcome welcome ป้าบะคำคอก กำลังฮิตกำลังฮิตนะครับเออเอา ยุงลงบัดที่นี่ เออ เอาติดแขนติดขา โอ้นะครับขออนุญาตขออนุญาตกล้องหมุนไปหมุนมาแล้วบัดที่นี่ โอ้ยเออ พอได้ครับยังละนิดยังละน้อย พอได้ค่าแกงยังว่าละครับ พอได้ค่าแกงครับ บ่เอาก็ยังว่าล่ะครับค้นหามันก็หลายเขาที่เอาไปก่อน เชือกก็บ่สมประกอบ นะครับลงต้นไม้เด้บัดที่นี่ นี่ก็ลงต้นไม้เด้นะครับเนาะอยู่หยังล่ะอยู่มันก็ตีตวนเด้อ นะครับอ่ะฝากด้วยครับเด้อจังไดก็ เบิ่งให้แน่นะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe นะครับเด้อ กดกระดิ่งติ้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 งนะครับอืมนะครับอืม บ่มีมุกแล้วครับมือนี้มามือผู้เดียวนี่นะครับลงไปแล้วเรียบร้อยนะครับโอเคลงต้นไม้ครับผม